สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตไลฟ์สักหน่อยนะครับ ตอนนี้ขับรถอยู่ครับ <laughs> แต่ปลอดภัยครับ ตามองไปทางข้างหน้า อาจจะไม่ได้มองท่านนะครับนะ แต่ว่าไหนๆก็ขับรถเสียเวลาแล้ว ก็อย่าให้สูญเปล่านะ ก็เลยขออนุญาตไลฟ์สักเล็กน้อย วันนี้คุยกันเรื่องเกี่ยวกับ Green Accounting นะ Green Accounting นะ ก็คือการบัญชีสีเขียว เออ มันเป็นยังไงนะ การบัญชีสีเขียว ผมก็ไม่ได้เรียนบัญชีนะครับ แต่ว่า ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร นะ เชิญผมไปบรรยาย เรื่องนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยไปบรรยายมาประมาณสัก เกือบชั่วโมง แล้วก็มีอภิปรายซักถามเพิ่มเติมกันอีกเนี่ยนะครับ ผมก็เลย ไปในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ ที่มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนี่ ก่อนอื่น
In three hundred meters,
ท่านรู้ไหม ครับว่าอยู่ที่ไหน
take the exit on the right.
<laughs> ก็คือ โรงเรียนพาณิชยการพระนครเดิมนะ สมัยก่อนเรียกว่าโรงเรียนพาณิชยการพระนครนะครับ เป็นโรงเรียนพาณิชย์ที่ มีชื่อ เสียง
Take the exit on the right. Then,
ดีที่สุด
keep left at the fork.
แห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ สมัยนั้นมี บพิตรพิมุขนะแล้ว ก็มี
Keep left at the fork.
ที่ พาณิชยการพระนครเนี่ยครับ นะต่อ มา
In five hundred meters, keep right at the fork.
วิทยาลัย พาณิชยการพระนครนะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะก็อยู่ข้างๆทำเนียบรัฐบาลนะครับ แต่ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ย เขาสั่งนะครับว่า
Head northwest.
อาคารต่างๆที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเนี่ย ห้ามเปิดหน้าต่างนะเปิดม่านเลยไม่ได้นะครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนแฝงเข้ามาในมหาวิทยาลัย แล้วก็เกิดยิงขีปนาวุธใส่นายก <laughs> อะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับ เขาเลยห้ามนะเออนี่ก็เป็นเรื่องแปลกดีเหมือนกันนะครับ ผมก็เคยเพิ่งเข้าไปใน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเนี่ยหรือวิทยาลัยพาณิชยการพระนครเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ แต่ขออนุญาตเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับว่า ผมไปจีบเด็กที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครแห่งนี้เหมือนกันนะครับ สมัยหนุ่มๆเนี่ยผมจำได้ปีนั้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปีนี้อะไรนะครับ หกสิบหก ใช่ไหมครับ เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ผมไปจีบเด็กพาณิชย์ที่นั่นนะ ตอนนั้นผมเรียนปริญญาโทแล้วนะครับนะไปจีบเด็กพาณิชย์ที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะ ที่ถนน ที่ตั้งของ มหาลัยแห่งนี้เนี่ยครับสมัยเมื่อสี่สิบปีที่แล้วนี่ยังเป็นถนนราดยางนะครับ ไม่ได้เป็นถนนคอนกรีตแบบปัจจุบันนี้ เนี่ยผมไปจีบเด็กที่นั่นมา ตอนนี้เด็กคนนั้นก็เป็นศรีภรรยาผมเองครับ <laughs> เวลาผ่านไปรวดเร็วสี่สิบปีแต่ตอนไปจีบนี่ผมก็ไม่เคยเข้าไปในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครแห่งนี้นะครับ ได้แต่รออยู่ที่หน้าป้ายรถเมล์แล้วก็รับกลับบ้านอะไรเงี้ยนะครับ เป็นโชคดีของผมครับที่ ได้ ศรีภรรยาจบจากที่นี่นะครับ แล้วก็บังเอิญว่า มหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยก็เชิญผมไปบรรยาย เนี่ยที่คณะบริหารธุรกิจ อยู่ในสถาบันแห่งนี้อยู่ในเรียกว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้แหละครับ ทีนี้ที่ผมไปบรรยายเนี่ยมันเป็นเรื่อง Green Marketing อ่ะขอโทษที Green Accounting เนี่ยนะครับ เรื่องการบัญชีเนี่ยจริงๆแล้วผม เอ่อเข็ดขี้อ่อนขี้แก่เหมือนกันนะครับหลายหลายคนคงอาจจะ ไม่ค่อยชอบเรื่องบัญชีนะ ผมเองก็ไม่ค่อยชอบหรอกครับ ผมจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยเป็นหัวหน้าห้องนะเด็กๆสมัยนั้นเนี่ยก็ทางโรงเรียนก็ให้เก็บเงิน ครั้งละ สองสาม บาท สี่ห้า บาทอะไรพวกนี้นะครับเป็นค่าทำหนังสืออนุสรณ์ประจำปีนะจะได้มาพิมพ์ออกมานะเล่มละเท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วเนี่ยครับแต่ว่าผมเก็บทุกวันเก็บกับเพื่อน นักเรียนในโรงห้องเดียวกันทุกวันเนี่ยนะครับ เก็บไปเก็บมาเงินไปไหนหมดก็ไม่รู้เงินไปไหนหมดก็ไม่รู้เนี่ยครับอาจจะบางคนให้บ้างไม่ให้บ้างผมก็จดผิดจดถูก ขาดทุนครับ ต้องไปขโมยเงินแม่นะ <laughs> หยิบเงินแม่ที่วางไว้เนี่ยเอามา ตู้ตู้ลงไปทบมาทบทบลงไปเนี่ยครับ นะเรื่องเกี่ยวตัวเลขบัญชีความละเอียดรอบคอบนี่ ผมก็คงไม่มีนะครับ นะผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยชอบเรื่อง การบัญชีโดยเฉพาะนะครับไม่ได้รังเกียจแต่ว่าโอ้นี่คนที่ทำบัญชีได้นี่ต้องเป็นคนที่ละเอียดละออนะครับนะ อันที่จริงศรีภรรยาผมก็ไม่ได้เรียนบัญชีนะครับเรียนเรื่องการเงินนะครับ แล้วก็ไปต่อที่มหาลัยกรุงเทพนะครับ ทีนี้มันมีเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจนะก็คือเรื่องว่า Green Accounting นะคือการบัญชีเนี่ยก็เป็นการบัญชีงบกำไรขาดทุนนะครับงบลงทุนงบอะไรสารพัดของเขาเนี่ยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มีคำใหม่นะ คำใหม่ที่ว่า Green Accounting นะเป็นสิ่งที่เราก็น่าจะฟังอยู่เหมือนกันนะครับ Green Accounting คือปกติแล้วเนี่ยเราคิดกำไรอะไรต่างๆเนี่ยเรามักจะดูเฉพาะ รายได้หักรายจ่ายอะไรพวกนี้เนี่ยครับที่เป็นตัวเงินแท้ๆนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะ ให้ความสำคัญกับ กำไรทางด้านสังคมด้วยนะ บางบางคนอาจจะบอกว่าเออ ขาดทุนแต่ว่ากำไรนะก็คือขาดทุนทางด้านเงินเนี่ยแต่ว่าจริงๆกำไรก็คือสร้างผลประโยชน์อะไรต่างๆบางอย่างขึ้นมาเนี่ยครับเช่นผลประโยชน์ทางสังคม นะผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ไม่ใช่ผลประโยชน์ทางด้านการเงินโดยตรงคือเศรษฐกิจหมายถึงว่าเศรษฐกิจของสังคมโดยรวมของประเทศชาติโดยรวมเป็นต้น นี่ผมก็ขับมาถึงที่แถวเพลินจิตแล้วนะครับ ผมขับมาจากที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยที่ยานาวา ตอนนี้กำลังแบบไปดอนเมืองนะไปรับศรีภรรยาเนี่ยแหละครับ นะกับลูกสาวเนี่ยกลับจาก ต่างจังหวัดนะครับ นะขึ้นเครื่องบินกลับมาก็เลย จากต่างจังหวัดก็เลยนั่งเครื่องบินกลับมานะครับ ผมก็เลยทำหน้าที่ไปรับ อ่ะทีนี้กลับมาเรื่องเกี่ยวกับ Green Accounting เนี่ยก็คือ บัญชีหรือว่าบริษัทที่นอกจากว่าได้ มีกำไรขาดทุนอะไรต่างๆแล้วเนี่ยครับงบกำไรขาดทุนแล้วเนี่ย ยังมีได้การทำประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยส่งผลดีต่อสังคมอะไรต่างๆเนี่ยครับอันนี้ก็ถือเป็น รายได้สำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันทำให้เกิดความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ หลายท่านอาจจะนึกไม่ออกมันจะคุ้มยังไงนะนะ ตัวอย่างเช่นครับนะตัวอย่างเช่น เมื่อสักสองปีที่แล้วเนี่ย ผมก็ รับหน้าที่ ทำการศึกษาวิเคราะห์นะครับ ความเป็นไปได้ ทางเศรษฐศาสตร์ และทางการเงิน ของการ
In four hundred meters, continue straight.
ดุสิตที่ รังสิตคลองหกเราเคยได้ยินใช่ไหมครับสวนสัตว์ดุสิตเนี่ยก็ย้ายนะครับจากแถวใกล้ๆวังสวนจิตรลดาแล้วนะครับไปที่นู่นนะครับ คลองหก เราต้องศึกษาว่า เอ๊ะ
Continue straight.
คุ้มไหมนะที่ย้ายไปอย่างนั้นนะครับ คือลำพังเนี่ยถ้าเราคิดว่าการเงินนะ เช่นรายได้ลบรายจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็พอได้นะ แต่ไม่ถึงขนาดว่าได้กำไรนะครับ ก็พอได้ก็คือว่าอ๋อพอได้ จากพอ หักลบกลบหนี้แล้วก็อาจจะเท่ากับศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้มีกำไรกำไรกำไรทำกิจการอย่างนี้นี่ก็เจ๊งนะครับนะเพราะว่าไม่ได้กำไร ถึงแม้ไม่ขาดทุนก็ตามนะครับเพราะไม่เคยไม่มีใครทำ แต่ว่าการมีสวนสัตว์เนี่ยมันทำให้เกิดผลหลายอย่างนะ ในเชิงผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ หรือผลตอบแทนทางสังคม เช่นอะไรนะครับเช่น นะเด็กๆเนี่ยไปสวนสัตว์เนี่ยก็เห็นสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยครับก็มีใจเมตตาถูกไหมครับนะมีใจเมตตาอันนี้ก็เป็นผลดีอย่างหนึ่งถ้าไม่มีสวนสัตว์ คนเราอาจจะมี ความโหดเหี้ยมโหดร้ายมากกว่านี้ก็ได้เพราะว่าไม่ได้เห็นใช่ไหมแต่การที่เราได้เห็นได้เอ็นดูสัตว์เนี่ยมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ หรือมีผลดีต่อ ราคาบ้านและที่ดินในย่านนั้นนะ การที่มีสวนสัตว์เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ ราคาที่ดินบ้านแถวนั้นเพิ่มขึ้นนะเนื่องจากว่าความเจริญถูกนำไปที่นั่นใช่ไหมครับ เมื่อความเจริญถูกนำไปที่นั่นเนี่ย นะใครๆก็เดินทางไปอะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็ทำให้ย่านนั้น เจริญไปด้วยเห็นไหม ราคาที่ดินเนี่ยปกติมันก็ขึ้นอยู่แล้วนะสมมติขึ้นปีละประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่การที่มีสวนสัตว์อยู่ตรงนั้นเนี่ย อาจจะทำให้ราคาเพิ่มขึ้นเป็นปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์
In three hundred meters, keep right at the fork.
ส่วนล้ำ ของ กำไรเนี่ยจาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละก็คือมูลค่าของการมีสวนสัตว์ถูกไหมครับ หรือนะครับ หรือในกรณีที่สุขภาพนะ
Keep right at the fork.
บริเวณสวนสัตว์นี้เนี่ยครับเขาก็ให้ เปิดให้คน เข้าฟรีเหมือนกันนะในส่วนที่เป็นพวกสวนสาธารณะนะครับ ด้านหน้า ของสวนสัตว์ที่วางไว้เนี่ย คนอาจจะมาเดินเล่นตอนเช้านะครับ เดินไปเดินมาได้ห้าพันไม่ใช่เดินไปเดินมาอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นผลดีนะ ก็ทำให้มีสุขภาพเพิ่มขึ้นนะ นึกออกไหมครับ อาจจะนึกไม่ออกนะผมก็แรกๆก็นึกไม่ออกหรอกครับคืออย่างนี้ เรานึกถึงสวนลุมพินี นะ โอ้เดี๋ยวต้องจ่ายค่าทางด่วนซะด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงอาจจะหยุดพูดไปพักหนึ่งนะจ่ายค่าทางด่วนก่อนนะ สวนลุมพินีเราก็รู้จักใช่ไหม สวนลุมเนี่ย ถึงแม้มันไม่ได้สร้างรายได้นะแต่มันมีมูลค่านะเนี่ย คือมันอาจจะไม่ได้สร้างรายได้เป็นตัวเงินนะคือใครจะเดินเข้าไปในสวนลุมพินีก็ไม่ต้องจ่ายค่าเข้านะ เอ่อสวนสัตว์ดุสิตซะอีกเราต้องจ่ายค่าเข้านะ แต่ว่าสวนลุมพินีนี่ไม่ต้องนะแต่ก็มีมูลค่า โดยเฉพาะมูลค่าทางด้าน สังคมทางด้านเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมนะครับ ดูซิช่องไหนนะที่เป็นช่องที่ไม่ได้ใช้บัตรพอดีรถคันนี้ ยืมมานะครับก็เลย ยังขับไม่ค่อยถูกเหมือนกัน <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าเลยไม่มี Easy Pass นะอ่าเนี่ยช่องนี้แหละนะครับ เอานี่ห้าสิบบาท ไม่ได้อีกนะครับ เท่าไหร่ดีเนี่ยเนี่ย เอานี่ร้อยบาทเอาใช้ได้แล้วร้อยบาทนะ เดี๋ยวเงินก็ตกอีก <laughs> สักครู่นะครับเดี๋ยวเราจ่ายเงินค่า ทางด่วน ดอนเมืองโทเวก่อน ขอบคุณครับผม อ่า อ่ะเรามาต่อกันนะครับ เรานึกถึงสวนสัตว์เรานึกถึงสวนลุมพินีนะครับ สวนลุมพินีเนี่ย ไม่ได้เสียค่าเข้านะแต่มีมูลค่าโดยเฉพาะมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เช่นอะไร นะเราถ้าเกิดว่าสวนลุมพินีปิดนะครับปิด คนที่เคยเข้าสวนลุมพินีเนี่ยก็อาจจะต้อง ไปใช้บริการที่อื่นนะปกติฟรีแต่ถ้าเกิดสวนลุมปิดเนี่ยอาจจะต้องเสียค่าค่าค่าเข้าไป ฟิตเนส Fitness First นะ Fitness First หรือที่อื่นๆเพื่อที่จะมารักษาสุขภาพจะได้ไม่ป่วยจะได้ไม่ต้องรักษาพยาบาลไม่ต้องเสียต้นทุนถูกไหมครับ สวนลุมเนี่ยมีคนไป เดินเล่นเนี่ยวันละหมื่นสองตอนนี้อาจจะมากกว่านั้นแหละหมื่นสามอะไรเงี้ยนะครับหมื่นสี่ วันหนึ่งเนี่ยหมื่นสองถ้าไม่มีสวนลุมนะอาจจะต้องจ่ายเงินให้เขาไปหัวละร้อยอ่ะ สามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วล่ะ นั่นคือ รายได้สุทธินะครับอาจจะต้องหารด้วยอัตราผลตอบแทนสัก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ตามเนี่ยออกมาเป็นมูลค่าแล้วนะมูลค่าก็เท่ากับรายได้หารด้วยอัตราผลตอบแทนใช่ไหมครับ นอกจากนั้นเนี่ยสวนลุมเนี่ยนะ ในแง่สิ่งแวดล้อมเนี่ย ถ้าเรามีอาคารสำนักงานนะหันหน้าตรงเข้าไปที่สวนลุมเนี่ย ค่าเช่าสำนักงานพื้นที่นั้นนะอาจจะตารางเมตรละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าหันหลังให้สวนลุมเนี่ยมองไม่เห็นวิวสวนลุมเนี่ยนะครับไม่เห็นเขียวๆ อาจจะเหลือแค่พันเดียวเห็นไหมส่วนล้ำ <coughs> ของมูลค่าจากการเห็นวิวสวนลุมเนี่ย ตารางเมตรละร้อยเท่านั้นมันกี่แสนตารางเมตรเข้าไปแล้วล่ะ ทุกเดือน นี่คือมูลค่าของสวนลุม ยังมีจิปาถะอีกนะครับอย่างเช่นค่าเช่าเรือค่าเช่าเวทีลีลาศค่าเช่าจัดงานและสารพัดเนี่ยก็เป็นมูลค่าทั้งนั้นรายได้ทั้งนั้นซึ่งเอามาแปลงเป็นมูลค่าได้ใช่ไหม ดังนั้นที่สวนสัตว์ที่คลองหกเนี่ยนะแล้วก็มาตีค่าเป็นแบบบริเวณเฉพาะบริเวณที่เป็นให้เดินเล่นได้เนี่ยครับสวนสวนสาธารณะเนี่ยก็คิดเป็นเงินเหมือนกันนะ เห็นไหมดังนั้นการมีสวนสัตว์เนี่ยมันก็เลยมี social value นะครับมีมูลค่าทางด้านสังคมมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็มูลค่าทางด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมเนี่ยเดี๋ยวเขามาเดินเหินอย่างนี้เนี่ยถ้าไม่เดินเหินจะไปเข้าฟิตเนสเนี่ยนะครับต้องเสียเงินอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็เลยมองในแง่ที่ว่ากิจการที่เราทำเนี่ยนะ ถ้าหากว่าเราได้มีการสนับสนุนเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ มีการสนับสนุนเพื่อเป็นคุณค่าทางสังคมเนี่ย ถือว่ามีมูลค่ามากกว่า บริษัททั่วไปนะครับ ถ้าบริษัทนี้เข้าตลาดหลักทรัพย์ไม่ใช่เข้าตลาดหลักสี่นะครับ เข้าตลาดหลักทรัพย์กลายเป็นบริษัทมหาชน ไม่ใช่มหานาคนะครับ <laughs> เราก็จะมีมูลค่า ในทุนเรือนหุ้นเนี่ยสูงกว่าทั่วไป ใช่ไหม เพราะว่าเป็นที่นิยมนะครับ ดังนั้นถึงแม้เราทำแค่ความดีอย่างนี้เนี่ยครับมันก็ทำให้มูลค่าหุ้นเราดีกว่าบริษัททั่วๆไปด้วย นี่ก็คือเรื่องของ Green Marketing ขอโทษที Green Accounting นะครับนะเป็นอย่างนั้น เราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ หรือเอานี่ผมผ่านมาพอดีเลยนะครับตรงนี้คือ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับมีอาคาร Energy Complex Energy Complex เนี่ยก็เป็นอาคารสีเขียวนะ อาคารเขียวก็รักษาสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับนะดังนั้นอาคารนี้เนี่ย ค่าเช่าต่อตารางเมตรก็แพงขึ้น มูลค่าของอาคารก็มากขึ้น นะมากกว่าอาคารทั่วไป นะเพราะรายได้มากขึ้นมูลค่าก็มากขึ้นสิใช่ไหมครับ ดังนั้นเห็นไหมการทำอาคารเขียวๆเนี่ยนะมันสร้างมูลค่าให้กับ ตึกเป็นอย่างมากนะครับ ถึงแม้ว่าการสร้างอาคารเขียวนะอาจจะนะครับอาจจะมีต้นทุนในการก่อสร้างเพิ่มขึ้นแต่เกิดรายได้สูงกว่า ประหยัดต้นทุนได้มากกว่านะก็เลยทำให้ น่าลงทุนและคุ้มค่าในการลงทุนมากกว่าอาคารปกติ อันนี้นะครับในเชิงการตลาดเนี่ยเราเรียกว่า market niche market niche หรือ niche market เนี่ยแหละครับก็คือเป็นช่องทางตลาดใหม่ๆเป็นช่องทางตลาดเฉพาะกลุ่ม พวกที่รวยๆตังๆบริษัทใหญ่ๆมีเงินเยอะๆเนี่ยชอบอยู่ใน green buildings เพราะว่ามันแสดงว่าเรารักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเรายอมจ่ายเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยโลกร้อนช่วยช่วยให้โลกไม่ร้อนอย่างนี้เป็นต้น นี่คือ สิ่งที่เป็น ความต้องการของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเพื่อที่จะโชว์ว่าเรารับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ดังนั้น ตลาดนี้เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะ Green Buildings เนี่ยมีจำกัด ดังนั้นใครสร้างขึ้นมาก็มักจะได้รับความนิยมค่าเช่าแพงกว่าอาคารทั่วไปนะ คุ้มที่เขาจะ มาเช่าเป็นต้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังนะจะได้จาก การที่เรามี Green Buildings ใช่ไหมครับ เห็นไหมการที่เราทำแบบนี้เนี่ยนะรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีมันก็ให้ผลตอบแทนในเชิงตัวเงินที่มากกว่าปกติด้วยเหมือนกัน เพราะว่า เรามีความรับผิดชอบคนเราเห็นว่าเราเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะครับ อย่างเช่น เราทำบริษัทขึ้นมาเนี่ยแล้วบริษัทเราเนี่ยนะครับ มีการกระทำที่ดีต่อส่วนรวมต่อสิ่งแวดล้อมบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมนะครับ มันก็มีแบรนด์นะมีความน่าเชื่อถือมีชื่อเสียง คนก็จะมาใช้บริการกับเรามากขึ้นแสดงว่าเราเป็นคนที่น่านับถือเป็นคนดี ไม่ใช่หน้ากากคนดีนะครับเป็นคนดีจริงๆอย่างนี้นะฮะคนก็จะมาใช้บริการของเรา นะอย่างไม่ตะขิดตะขวงใจนะครับเต็มอกเต็มใจมาใช้ซ้ำนะใช้บริการซ้ำอย่างนี้นะครับเราก็จะได้ประโยชน์เห็นไหมครับนี่คือความเชื่อมโยงระหว่าง เงินนะเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงินกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เราได้สร้างขึ้นใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่เป็นยุคใหม่ก็ทำกันอย่างนั้น แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เราพึงสังวรเนี่ยคืออะไรรู้ไหม ก็คือว่า เมื่อกี้ที่บอกเนี่ยบริษัทใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยชอบไปอยู่ตึกที่มันมี การรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีจะได้โชว์ว่าตัวเองเนี่ยรักษาสิ่งแวดล้อม แต่บริษัทพวกนี้เนี่ยนะบางแห่งอาจจะ ตัวมันเองเนี่ยทำลายสิ่งแวดล้อม ระเบิดภูเขาเป็นลูกๆเลยนะครับ บางแห่งก็อาจจะเป็นบริษัทข้ามชาติมาเอาเปรียบคนไทย หรือบางแห่งก็เป็นบริษัทคนไทย กันเองเนี่ยนะครับมาเชือดนิ่มๆกับคนไทยเองขูดเลือดขูดเนื้อกับคนไทยเอง เป็นกิจการกึ่งผูกขาดหรือกิจการผูกขาด ร่ำรวยกันไปใหญ่แต่คนไทยไม่ได้อะไรด้วย แต่ทำเป็นว่าเรารักษาสิ่งแวดล้อม ไอ้พวกสวมหน้ากากเนี่ยก็มีนะครับดังนั้นเราต้องรู้จักแยกแยะ ไม่ใช่ว่าใคร ทำตัวว่าเป็นปากคาบคัมภีร์นะปากพูดดีตัวเองดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วได้ทำความดีด้วยกันอยู่ในอาคารที่รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วจะน่าเชื่อถือเสมอไปหาไม่ได้นะครับเราต้อง ฉุกคิด นะวินิจฉัยด้วยเราจะได้รู้ว่าความจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่นี่คือหลักการเรื่องเกี่ยวกับ Green Accounting นะครับ ซึ่งก็เชื่อมโยงกับเรื่องของ ซี จี ก็คือ Corporate Governance นะเชื่อมโยงกับเรื่อง ซี เอส อาร์ คือ Corporate Social Responsibility นะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับ อี เอส จี อี เอส จี อันนี้เป็นศัพท์ใหม่นะ E ก็ Environmental S ก็ Social นะครับ G ก็ Governance นะก็คือการมีธรรมาภิบาลมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างนี้เป็นต้นนะนี่คือ สิ่งที่ไปด้วยกันไปทางเดียวกันเนี่ยครับนะหลายๆคนก็พูดถึงว่าเออจะได้ช่วยลดโลกร้อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นมีการขายคาร์บอนเครดิตนะครับคาร์บอนเครดิตนะเราจะได้บอกว่ารักษาสิ่งแวดล้อมคือธุรกิจเราอาจจะทำลายสิ่งแวดล้อมแต่เราไปซื้อคาร์บอนเครดิตนะกับธุรกิจที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมจะได้ช่วยธุรกิจที่ดีๆเนี่ยครับการเกษตรอะไรต่างๆให้เติบโตได้ในประเทศกำลังพัฒนาอันนี้คือสิ่งที่เขา มีการดำเนินการกันนะครับแต่ก็อีกแหละครับต้องระวังให้ดีๆว่าอย่าให้พวกลูบหน้าปาดจมูกอย่าให้พวกที่มันแบบว่าเสแสร้งแกล้งบ้าแกล้งทำเป็นคนดีอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับมา พรางตามาลวงเราว่าเขาทำดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาขูดรีดสังคมอยู่แทบทุกวันเลยนะอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ นี่ก็ใกล้จะถึงดอนเมืองแล้วนะครับนี่มาถึง ใกล้ๆหลักสี่แล้วนะครับ แจ้งวัฒนะนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยมีโอกาสค่อยคุยกันใหม่นะครับยังไงเรื่อง Green Accounting เนี่ยครับเรื่องการบัญชีสีเขียวเหล่านี้ความรับผิดชอบต่อสังคมเหล่านี้เนี่ยครับ นะอาจจะห่างไกลตัวแล้วนิดหน่อยนะครับแต่มีโอกาสก็ฝาก แชร์แชร์กันให้ท่านอื่นได้ฟังด้วยนะเผื่อไปประโยชน์ต่อเขาโดยเฉพาะเด็กนักศึกษาเนี่ย จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้นะครับเพราะมีการสอบด้วยนะครับ นี่ผมไปพูดนี่บอกว่าที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครหรือวิทยาลัยพาณิชยการพระนครเดิมเนี่ย โอ้มีเด็กๆถูกมาฟังต้องสี่ร้อยกว่าคน เห็นบอกมีสี่ร้อยยี่สิบคน อาจจะถูกเกณฑ์มาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหรือว่าเต็มใจมาไหมไม่รู้นะแต่ว่าเขาก็ฟังดีนะครับพยายามที่จะฟังมีบางคนบอกว่าเออติดตามผมใน TikTok ด้วยนะ ผมก็ เอ่อ เอ่ยอ้างตัวเองว่าเป็นรุ่นปู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้หกสิบห้านะเด็กๆที่เรียนอยู่นี่ก็อายุสิบแปดนะสิบเจ็ด สิบแปดอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเด็กๆนะก็เลยอาจจะเรียก ตัวเองว่าปู่แล้วกัน <laughs> ไม่เรียกว่าพี่นะครับผมดูไม่ได้นะ อ่ะก็คงจะขออนุญาต ว่ากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ นะมีโอกาสก็ฝากแชร์ไปตามที่ต่างๆบ้างนะครับเพราะว่าโอกาสที่คนจะได้เห็นเนี่ยมันน้อยเหลือเกินนะ เฟซบุ๊กเนี่ยพยายามปิดกั้นนี่ขนาดในแฟนเพจอันนี้เนี่ยครับมีคน follow ตั้งสี่แสนกว่าคน <laughs> เมื่อก่อนวันวันหนึ่งมีคนมาติดตามเพิ่มขึ้นร้อยสองร้อยสามร้อยมาเรื่อยเนี่ยครับเดี๋ยวนี้มีคนดูอยู่ตอนนี้มีอยู่สองคนเอง อนาถจริงๆเลย นะครับเมื่อก่อนไลฟ์ทีนึงนี่มีคนดูหลายพันหรือเป็นหมื่น <laughs> เดี๋ยวนี้น้อยนะครับเพราะว่าเขาคงอยากให้ผมซื้อโฆษณาเนี่ยครับ ผมก็ เอ่อ ไม่ได้ซื้อซะด้วยนะ ก็เลยไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันนะครับ อุ้ยยังไม่ถึงมั้ง นะ โอเค นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์ ขอโทษทีที่อาจจะไม่ได้ดูแล้วก็ตอบคำถามได้นะครับเพราะกำลังขับรถ ขอให้มีสุขสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ